คือตอนนี้ McDonald's เขามี collab กับกล่องจุ่ม Minecraft เลยทุกคน ซึ่งชุดที่เขามีแถมกล่องจุ่มเนี่ยก็คือจะมี สอง อันนี้นะคะ หลินจะสั่ง สอง ชุดเลยเพราะว่าหลินอยากได้น้องมันม่วงอันนั้นน่ะ งั้นเอา สอง ชุดนี้อะค่ะ
สองชุดจะเลือกได้สองจุ่มเลยนะคะ
เราต้องใช้ดวงเราแล้วสินะ นี่ตัวที่หลินอยากได้นะคะ ก็คือน้องมันม่วงอันนี้เลยที่หลินบอกไว้ ไปค่ะไปจุ่มกันดีกว่าโอ้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เริ่มชุดแรกนะคะ นี่เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนักเก็ต ส่วนเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตสามร้อยเก้าสิบเก้า จะเป็นเซตไก่ทอด ชุดไก่ทอดก็จะมีแน่นอนว่าไก่ทอดแบบมากมายไก่กองเลยแล้วก็จะมีนักเก็ตให้ด้วย มาเริ่มแกะกล่องจุ่มกันก่อนโอ้โหห่อมาอย่างกับเบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์จริงด้วย เขามีงาโรยด้วยนะคะ แล้วก็มีเนื้อสองชั้น แล้วก็ผัก แล้วก็มะเขือเทศ การ์ดสวยเวอร์การ์ดจะเป็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลยอะด้านหลังเนี่ยเขามี คิว อาร์ ไว้แลก skin ในเกมได้ด้วยนะ เออ เอาไปใช้ได้ค่ะที่เล่นเกม Minecraft เนี่ย ห่อมาอย่างนี้แล้ว ห่อมาแบบน่าอร่อยอะ เห็นแล้วน่ารักนี่ น้องมัสคอต McDonald's ด้านหลังก็จะมีปีกอย่างนี้เลย อันนี้คือน่าเก็บมากอะนี่ก็คือ สองตัวที่หลินได้นะคะ น่ารักมากๆ